ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่สิบสี่ พระธุดงค์กลัวผี ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เล่าให้ฟังว่า มีพระองค์หนึ่งเที่ยวธุดงค์ไปพักอยู่ในป่า แต่เจ้าตัวไม่รู้ว่าถูกโยมพาไปพักริมป่าช้า เพราะไปถึงหมู่บ้านนั้นตอนเย็นๆและถามถึงป่าที่ควรพักบำเพ็ญเพียร โยมก็ชี้บอกตรงป่านั้นว่าเป็นที่เหมาะสม แต่ไม่ได้บอกท่านว่าเป็นป่าช้า และพาท่านไปพักที่นั่นพอพักได้เพียงคืนเดียว วันต่อมา ท่านก็เห็นเขาหามผีตายผ่านมาเผาที่ป่าช้าซึ่งห่างจากที่ท่านพักประมาณหนึ่งเส้น ท่านมองตามไปก็เห็นที่เขาเผาอยู่อย่างชัดเจน เบื้องแรกองค์ท่านเอง พอมองเห็นหีบศพที่เขาหามผ่านมาเท่านั้นก็ชักเริ่มกลัวใจไม่ดีและยังนึกว่าเขาจะหามผ่านไปเผาที่อื่น แม้เช่นนั้นก็นึกเป็นทุกข์ไว้เผื่อตอนกลางคืนอยู่อีกกลัวว่าภาพนั้นจะมาหลอกหลอนทำให้นอนไม่ได้ในตอนกลางคืน ความจริงที่ท่านพักอยู่กลับเป็นริมป่าช้า และยังเห็นเขาเผาผีอยู่ต่อหน้าซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลเลยท่านยิ่งคิดยิ่งไม่สบายใจและเป็นทุกข์ใหญ่คือทั้งจะคิดเป็นทุกข์ในขณะนั้นและคิดเป็นทุกข์เผื่อตอนกลางคืนอีก ใจเริ่มกระวนกระวายเอาการอยู่ นับแต่ขณะที่ได้เห็นศพทีแรกเมื่อตกตอนกลางคืนยิ่งกลัวมากและหายใจแทบไม่ออกปรากฏว่าหายใจตีบตันไปหมดน่าสงสารที่พระกลัวผีถึงขนาดนี้ก็มี พอเขากลับกันไปหมดท่านเริ่มเกิดเรื่องยุ่งกับผีแต่ขณะนั้นมาจนถึงตอนเย็นและกลางคืนจิตใจไม่เป็นอันเจริญสมาธิภาวนาเอาเลย หลับตาลงทีไรปรากฏแต่ว่ามีแต่ผีเข้ามาเยี่ยมและถามข่าวคราวถามความทุกข์ความสุขต่างๆอันสืบสาวยาวเหยียดไม่มีประมาณ และปรากฏว่าพากันมาเป็นพวกพวกก็ยิ่งทำให้ท่านกลัวมากแทบไม่มีสติยับยั้งตั้งตัวได้เลย เรื่องเริ่มแต่ขณะมองเห็นศพที่เขาหามผ่านหน้าท่านไปจนถึงตอนกลางคืน ไม่มีเวลาเบาบางลงบ้างพอให้หายใจได้ นับว่าท่านเป็นทุกข์ถึงขนาดที่จะอดทนกลั้นไม่ได้ นับแต่วันบวชมาก็เพิ่งมีครั้งเดียวเท่านั้นที่ต่อสู้กับผีในมโนภาพอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง ท่านจึงพอมีสติระลึกได้บ้างว่าที่เราคิดกลัวผีก็ดี ที่เข้าใจว่าผีพากันมาเยี่ยมเราเป็นพวกๆก็ดีอาจไม่เป็นความจริงก็เป็นได้และอาจเป็นเรื่องราววาดมโนภาพศพขึ้นมาหลอกหลอนตนเองให้กลัวไปเปล่าๆมากกว่าอย่ากระนั้นเลยเพราะถึงอย่างไรเราก็เป็นพระธุดงค์กรรมฐานทั้งองค์ที่โลกให้นามว่าเป็นพระที่เก่งกาจอาจหาญเอาจริงเอาจังและเป็นพระประเภทที่ไม่กลัวอะไรอะไรไม่ว่าจะเป็นผีที่ตายแล้วหรือเป็นผีเปรตผีหลวงผีทะเลอะไรอะไรมาหลอกก็ไม่กลัวแต่เราซึ่งเป็นพระธุดงค์ที่โลกเคยยกยอสรรเสริญอย่างยิ่งมาแล้วว่าไม่กลัวอะไรแต่ทำไมจึงมาเป็นพระที่อาภัพวาสนาอับเฉาขนาดนี้บวชมากลัวผีกลัวเปรตกลัวลมกลัวแล้งจึงไม่มีเหตุมีผลเอาได้ เป็นที่น่าอับอายขายหน้าหมู่คณะซึ่งเป็นพระธุดงค์กรรมฐานด้วยกันเสียเรี่ยวเสียแรงและกำลังใจของโลกที่อุตส่าห์ยกยอให้ว่าเป็นพระดีพระไม่กลัวผีกลัวเปรตครั้นแล้วก็มาเป็นพระอย่างนี้ไปได้ เมื่อท่านพรรณนาคุณของพระธุดงค์และตำหนิตัวเองว่าเป็นพระเหลวไหลไม่เป็นท่าแล้วก็บอกกับตัวเองว่านับแต่ขณะนี้เป็นต้นไปซึ่งขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เรามีความกลัวในสถานที่ใดจะต้องไปในสถานที่นั้นให้จงได้ ก็บัดนี้ใจของเรากำลังกลัวผีที่กำลังถูกเผาซึ่งมองเห็นกองไฟอยู่ในป่าช้านั้น เราต้องไปที่นั้นให้ได้ในขณะนี้ ว่าแล้วก็เตรียมตัวครองผ้าออกจากที่พักเดินตรงไปที่ศพซึ่งกำลังถูกเผาและมองเห็นอยู่อย่างชัดเจนทันที พอท่านออกเดินไปไม่ได้กี่ก้าวขาชักแข็งก้าวไม่ค่อยออกเสียแล้ว ใจทั้งเต้นทั้งสั่นตัวร้อนเผาเหมือนถูกแดดเผาเวลากลางวันเหงื่อแตกโชกไปทั้งตัวเห็นท่าไม่ได้การจึงรีบเปลี่ยนวิธีใหม่คือเดินแบบเท้าต่อเท้าติดๆกันไปไม่ยอมให้หยุดอยู่กับที่ตอนนี้ท่านต้องบังคับใจอย่างเต็มที่ทั้งกลัวทั้งสั่นแทบไม่เป็นตัวของตัวเหมือนอะไรอะไรมันจะสุดสุดสิ้นสิ้นไปเสียแล้วเวลานั้นแต่ท่านไม่ถอยความพยายามที่จะก้าวไปให้ถึงแบบเอาเป็นเอาตายเข้าว่ากัน สุดท้ายท่านก็ไปจนถึงพอไปถึงที่เผาศพแล้วแทนที่จะสบายตามความรู้สึกในสิ่งทั่วๆไปว่าสมประสงค์แล้ว แต่เวลานั้นปรากฏว่าตัวเองจะเป็นลมและลืมหายใจไปจนแล้วจนรอดจึงข่มใจพยายามดูศพที่กำลังถูกเผาทั้งๆที่กำลังกลัวแทบจะเป็นบ้าเป็นหลังไปอยู่แล้วพอมองเห็นกระโหลกศีรษะผีที่ถูกเผาจนไหม้และขาวหมดแล้วใจก็ยิ่งกำเริบกลัวใหญ่แทบจะพาเหาะลอยไปในขณะนั้น ท่านจึงพยายามสะกดใจเอาไว้ แล้วพานั่งสมาธิลงตรงหน้าศพห่างจากเปลวไฟเผาศพพอประมาณโดยหันหน้ามาทางศพเพื่อทำศพให้เป็นเป้าหมายของการพิจารณา บังคับใจที่กำลังกลัวกลัวให้บริกรรมว่า เราก็จะตายเช่นเดียวกับเขาคนนี้ไม่ต้องกลัวเราก็จะตายไม่ต้องกลัวเราก็จะตายกลัวไปทำไมไม่ต้องกลัว ขณะที่นั่งบังคับใจให้บริกรรมภาวนาความตายอยู่ด้วยความทั้งกระวนกระวายเพราะกลัวผีนั้นได้ปรากฏเสียงแปลกประหลาดขึ้นมาข้างหลัง เสียงบาดย่างเท้าดังเข้ามาเป็นบทเป็นบาทเหมือนมีอะไรเดินมาหาท่านซึ่งกำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่และเดินเดินหยุดหยุดเป็นลักษณะจดจดจ้องจ้องคล้ายจะมาทำอะไรท่านซึ่งเป็นความรู้สึกที่คิดขึ้นมาในขณะนั้นก็ยิ่งทำให้ใจกำเริบใหญ่ถึงขนาดจะวิ่งหนีและร้องออกมาดังๆว่าผีมาแล้วช่วยด้วย ถ้าเทียบทางวัตถุก็ยังอีกเส้นผมเดียวที่ท่านจะออกวิ่ง ท่านอดใจรอฟังไปอีกก็ได้ยินเสียงค่อยๆเดินเข้ามาข้างๆ ห่างท่านประมาณสามวา แล้วก็ได้ยินเสียงเคี้ยวอะไรกรอบแกลบกรอบแกลบ ยิ่งทำให้ท่านคิดไปมากว่ามันจะมาเคี้ยวกินอะไรที่นี่เสร็จแล้วก็จะมาเคี้ยวเอาศีรษะของเราเข้าอีกก็เป็นอันว่าเราต้องจบเรื่องกับผีตัวร้ายกาจไม่ไว้หน้าใครอยู่ณที่นี้เป็นแน่ๆพอท่านคิดขึ้นมาถึงตอนนี้ท่านอดรนทนไม่ไหว จึงคิดจะลืมตาขึ้นดูมัน เพื่อเห็นท่าไม่ได้การจะได้เตรียมวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดดีกว่าจะมายอมจอดจมให้ผีตัวไม่มีความดีอะไรเลยกินเปล่า เมื่อชีวิตรอดไปได้เรายังมีหวังได้บำเพ็ญเพียรต่อไปยังจะมีกำไรกว่าการเอาชีวิตของพระทั้งองค์มาให้ผีกินเปล่า พอปลงตกแล้วก็รีบลืมตาขึ้นมาดูผีตัวกำลังเคี้ยวอะไรกรอบๆอยู่ขณะนั้น พร้อมกับเตรียมตัวจะวิ่งเพื่อเอาตัวรอดหวังเอาชีวิตไปจอดข้างหน้า พอท่านลืมตาขึ้นมาดูจริงๆสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นผีตัวร้ายกาจ เลยกลายเป็นสุนัขบ้านออกมาเที่ยวเก็บกินเศษอาหารที่เขานำมาเพื่อเซ่นผู้ตายตามประเพณี ซึ่งไม่สนใจกับใครและมาจากที่ไหน คงเที่ยวหากินไปตามภาษาสัตว์ซึ่งเป็นผู้อาภัพทางอาหารประจำชาติตามกรรมนิยม ส่วนพระธุดงคกรรมฐานพอลืมตาขึ้นมาเห็นสุนัขอย่างเต็มตาแล้ว เลยทั้งหัวเราะตัวเองและคิดพูดทางใจกับสุนัขตัวไม่รู้ภาษาและไม่สนใจกับใครนั้นว่าแหม สุนัขตัวนี้ มันมีอำนาจวาสนามากเสียจริงๆทำเอาเราแทบตัวปลิวไปได้และเป็นประวัติการอันสำคัญต่อไปไม่มีสิ้นสุด ทั้งเกิดความสลดสังเวชตนอย่างยิ่งที่ไม่เป็นท่าเอาเลยทั้งๆที่ได้พูดกับตัวเองแล้วว่าจะเป็นนักสู้แบบเอาชีวิตเข้าประกัน แต่พอเข้ามาเยี่ยมศพในป่าช้าและได้ยินเสียงสุนัขมาเที่ยวหากินเท่านี้ก็แทบตั้งตัวไม่ติดและจะเป็นกรรมฐานบ้าวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปจนได้ ยังดีที่มีพระธรรมท่านเมตตาไว้ให้รออยู่พอประมาณเส้นผมหนึ่งพอรู้เหตุรู้ผลต้นปลายบ้างไม่เช่นนั้นคงเป็นบ้าไปแล้วโอ้โห เรานี่โง่และหยาบถึงขนาดนี้เชียวหรือ ควรจะครองผ้าเหลืองอันเป็นเครื่องหมายของศิษย์พระตถาคตเจ้าผู้องอาจกล้าหาญไม่มีใครเสมอเหมือนอีกต่อไปละหรือและควรจะไปบิณฑบาตจากชาวบ้านมากินให้สิ้นเปลืองของเขาเปล่าๆด้วยความไม่เป็นท่าของเราอยู่อีกหรือ เราจะปฏิบัติต่อตัวเองที่แสนต่ำทรามอย่างไรบ้างจึงจะสาสมกับความเลวทรามไม่เป็นท่าของตนซึ่งแสดงอยู่ขณะนี้ ลูกศิษย์พระตถาคตเจ้าผู้โง่เขลาและต่ำทรามขนาดเรานี้จะยังมีอยู่ให้หนักพระศาสนาต่อไปอีกไหมหนอขนาดมีเราเพียงคนเดียวเท่านี้ก็นับว่าจะทำพระศาสนาให้ซวยพอแล้วถ้าขืนมีอีกเช่นเรานี้พระศาสดาคงแย่แน่ๆความกลัวผีซึ่งเป็นเรื่องกดทวงให้เราเป็นคนต่ำทรามไม่เป็นท่านั้นเราจะปฏิบัติต่อกันอย่างไรรีบตัดสินใจเดี๋ยวนี้ถ้ารอไปนานก็ขอให้เราตายเสียดีกว่าอย่ามายอมให้ตัวให้ความกลัวผีมันเหยียบย่ำบนหัวใจอีกต่อไปเลยอายโลกเขาแทบไม่มีแผ่นดินจะให้คนหนักพระศาสนาอยู่ต่อไปอีกแล้ว พอพร่ำสอนตนจบลงท่านก็ทำความเข้าใจกับตัวเองว่า ถ้าไม่หายกลัวผีเมื่อไหร่จะไม่ยอมหนีจากที่นี้อย่างเด็ดขาดตายก็ยอมตายไม่ควรอยู่ให้หนักโลกและพระศาสนาต่อไป คนอื่นยังจะเอาอย่างไม่ดีไปใช้อีกด้วยและจะกลายเป็นคนไม่เป็นท่าไปหลายคนและหนักพระศาสนายิ่งขึ้นไปอีกมากมาย นับแต่ขณะนั้นมา ท่านตั้งใจปฏิบัติต่อความกลัวอย่างกวดขันโดยเข้าไปอยู่ป่าช้าทั้งกลางวันกลางคืนยึดเอาคนที่ตายไปแล้วมาเทียบกับตนซึ่งยังเป็นอยู่เป็นส่วนผสมของธาตุเช่นเดียวกัน เวลาใจยังครองตัวอยู่ก็มีทางเป็นสัตว์เป็นบุคคลสืบต่อไป เมื่อปราศจากใจครองเพียงอย่างเดียวธาตุทั้งมวลที่ผสมกันอยู่ก็สลายลงไป ที่เรียกว่าคนตายและยึดเอาความสำคัญที่ไปหมายสุนัขทั้งตัวที่มาเที่ยวหากินในป่าช้าว่าเป็นผีมาสอนตัวเองว่า เป็นความสำคัญที่เหลวไหลจนบอกใครไม่ได้ ไม่ควรเชื่อถือว่าเป็นสาระต่อไปกับคำว่าผีมาหลอกความจริงแล้วคือใจหลอกตัวเองทั้งเพ การกลัวก็กลัวเพราะใจหลอกหลอนตัวเอง ทุกข์ก็เพราะความเชื่อความหลอกลวงของใจจนทำให้เป็นทุกข์แบบจะเป็นจะตายและแทบจะเสียคนไปทั้งคนในขณะนั้น ผีจริงไม่ปรากฏว่ามาหลอกมาหลอน เราเคยหลงเชื่อความคิดความหมายมั่นปั้นเรื่องหลอกลวงต่างๆของจิตมาเสียนาน แต่ยังไม่ถึงขั้นจะพาตัวให้ล่มจมเหมือนครั้งนี้ ธรรมท่านสอนไว้ว่าสัญญาเป็นเจ้ามายานั้นแต่ก่อนเรายังไม่ทราบความหมายชัดเจนเพิ่งมาทราบเอาตอนจะตายทั้งเป็นและจะเหม็นทั้งที่ยังไม่เน่าขณะกลัวผีที่ถูกเจ้าสัญญาหลอกและต้มตุ๋นนี่เองต่อไปนี้สัญญาจะมาหลอกเราเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แน่นอน เราจะต้องอยู่ป่าช้านี้จนกว่าเจ้าสัญญาที่เคยหลอกตายไปเสียก่อนจนไม่มีอะไรมาหลอกให้กลัวผีต่อไปถึงจะหนีไปที่อื่น เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะทรมานสัญญาตัวปิ้นปล้อนหลอกลวงเก่งๆนี้ให้ตายไป จนได้เผาศพมันเหมือนเผาศพผีตายดังที่เราเห็นเมื่อวานเสียก่อน เมื่อชีวิตยังอยู่อยากไปที่ไหนเราถึงจะไปทีหลังตอนนี้ถึงขั้นเด็ดขาดกับสัญญาท่านก็เด็ดจริงๆและทรมานถึงขนาดที่สัญญาหมายขึ้นว่า ผีมีอยู่ณที่ใดและเกิดขึ้นณขณะใดท่านต้องไปที่นั้นเพื่อดูและรู้เท่ามันทันที จนสัญญาเผยอตัวขึ้นไม่ได้ในคืนวันนั้นเพราะท่านไม่ยอมหลับยอมนอนเอาเลย ตั้งหน้าต่อสู้กับผีภายนอกคือสุนัขซึ่งเกือบเสียตัวไปกับมัน พอได้เงื่อนและได้สติท่านก็ย้อนกลับมาต่อสู้กับผีภายในให้หมอบราบไปตามๆกัน นับแต่ขณะที่รู้ตัวแล้วความกลัวผีไม่เคยเกิดขึ้นรบกวนท่านได้อีกตลอดทั้งคืน แม้คืนต่อมาท่านก็ตั้งท่ารับความกลัวนั้นอย่างแข็งแกร่งตลอดไปจนกลายเป็นพระธุดงค์องค์กล้าต่อหลายๆสิ่งอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เรื่องก็เป็นความจริงจากท่านมาแล้วจนเป็นเรื่องฝังใจและตั้งตัวได้เพราะผีเป็นเหตุแต่บัดนั้นเป็นต้นมาความกลัวผีจึงเป็นธรรมเทศนากันเอกโปรดท่านให้กลายเป็นพระอันแท้จริงขึ้นมาองค์หนึ่งถึงได้นำมาแทรกลงในประวัติท่านพระอาจารย์มั่นเพื่อท่านผู้อ่านได้นำไปเป็นคติต่อไป คงไม่ไร้สาระไปเสียทีเดียวเช่นกับประวัติของท่านผู้เป็นอาจารย์ซึ่งเป็นประวัติที่ให้คติแก่โลกอยู่เวลานี้ฉะนั้นการเยี่ยมป่าช้าจึงเป็นความสำคัญสำหรับธุดงควัตรประจำสมัยตลอดมา การถือไตรจีวรคือผ้าสามผืนเป็นวัตร ท่านพระอาจารย์มั่นถือปฏิบัติมาแต่เริ่มแรกอุปสมบทไม่ลดละจนถึงวัยชราจึงลดหย่อนผ่อนตามธาตุขันธ์ที่ต้องการความบำรุงมากขึ้นทุกระยะที่ท่านปฏิบัติเช่นนั้นโดยเห็นว่าพระธุดงคกรรมฐานครั้งนั้นไม่อยู่ประจำที่นักนอกจากในพรรษาเท่านั้นต้องเที่ยวไปในป่านั้นภูเขาลูกนี้อยู่เสมอ การไปก็ต้องเดินด้วยเท้าเปล่าไม่มีรถราเหมือนสมัยนี้มีบริขารมากน้อยต้องสะพายไปเองช่วยตัวเองทั้งนั้นของใครของเราช่วยกันไม่ได้เพราะต่างคนต่างมีพอกำกับกำลังของตัว จะมีมากกว่านั้นก็เอาไปไม่ไหวทั้งเป็นความไม่สะดวกพรุงพรังอีกด้วยจึงมีเฉพาะที่จำเป็นจริงๆนานไปก็กลายเป็นความเคยชินต่อนิสัย แม้มีผู้มาถวายก็ให้ทานผู้อื่นไป ไม่สั่งสมให้เป็นการกังวลเพราะสมณะเรามีความสวยงามอยู่กับการปฏิบัติดีและไม่สั่งสม เวลาตายไปให้มีแต่บริขารแปด ซึ่งเป็นของจำเป็นสำหรับพระเท่านั้นเป็นความงามอย่างยิ่งเมื่อมีชีวิตอยู่ก็สง่าผ่าเผยด้วยความจนแบบพระเวลาตายก็เป็นสุขโตไม่มีอารมณ์กับสิ่งใดอันเป็นเกียรติอย่างยิ่งของพระผู้ตายด้วยความจนมนุษย์และเทวดาสรรเสริญธุดงควัตรข้อนี้จึงเป็นเครื่องประดับสมณะให้งามตลอดอวสาน